Hello, what's up, bro?
สวัสดีกล้องหน่อย
ฮัลโหล what's up
Hi ทุกคน มาแกะอาหารกัน
ถ้ามาก่อนแล้วอะผมด่าให้หมด
นั่นคือดัง
ใช่
C O M
B ตัวใหญ่นะที่เหลือตัวเล็ก
อยากกินแล้วว่าไม่ไหวแล้วน้ำลายแบบตอนเนี้ย
สิ่งนี้คืออะไรนะ
ไม่รู้อ่ะ จะบ้าของจริง อือหือ
สกาวสกาวะ
คืออะไรอ่ะ
ต้องมีจานกระดาษนี่หว่า
ทุกคนเห็นนี่ปะโห
เอาไว้
แต่ว่า
ได้หมดเลยพี่
เส้นมันติดติดกันอะ
มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคลี่
ให้เชฟ
แต่เนี่ยเค็มถึงใจมากอะ นี่ไก่ทอด
น้ำตกมา
จะมาก็มาปะ
อยู่มึงจะมามึงก็มา
พี่บูมา
ผมแปลงร่างแล้ว
อืม
เออ
หนูกินได้เรื่อยๆเลยอะ
เชื่อพี่
จริง วันนั้นกิน
ข้าวกะละมังอย่างเงี้ยกินได้เฮ้ยมึงเคยคิดป่ะ ว่าเขาเอาแบบ คอของตัวละครเหมือนเราแต่ครอบครัวของพวกเราสลับกันหรือสักอย่างหนึ่ง อุณหภูมิของครอบครัว
จริงแต่ถ้าตอนเด็กอะตอนถ้าถ้าตอน
มันแปลว่ายังไงนะอุณหภูมิของครอบครัว
เหมือนประมาณว่าอย่างอย่างบ้านกูอะ อบอุ่นเกิน คือบ้านกูเหมือน feel บ้านพ่อมดได้เลยแต่ไม่ถึงขั้นนั้น
บ้านผมเหมือนบ้านวิเชียรมาศ
บ้านกูเหมือนบ้านมึง
เห็นป่ะเห็นป่ะมันจะมีอะไรอย่างเงี้ย
กูเป็นเหมือนครอบครัววิเชียรแต่ของกูอบอุ่นอะแค่แบบมันไม่ก็กูอยู่กรุงเทพอะกูอยู่ขอนแก่น ได้กลับไปบ่อยปะ
ไม่บ่อย แต่ว่าพ่อแม่
พ่อแม่มามามาหา
มาอะไรเงี้ย
ลืมเปิดคลิป อ่ะ เปิดคลิปนะครับ ก็วันนี้คือ around GEL นะครับ Walk around GEL เรามาดู อี พี หก กันล่วงหน้า เพื่อมา
แก่ไปด้วยแก่ไปด้วยนะแม่
เพื่อมาถ่าย reaction นะครับ
อืม ซีซัว อุ้ยเป็นครีมอัลมอนด์ด้วยเหรอ
รู้สึกหน้าบูม อยากกินคลีนแล้วอะแบบ
กูไม่อยากกินคลีนเลย
ให้เนื้อ จริงๆ เนื้อมันควรจะติด
กูชอบกินคลีนมากเลยกูอยากกินคลีนมาก
หรอ
อยากกินอาหารคลีนดี
สุดๆทุกครั้งที่สั่งแก๊ปจะพิมพ์ว่าอาหารคลีนแล้วก็
โหชอบกินคลีนเหรอ
เหมือนกัน
สั่งก็ได้
ไม่ชอบเหรอ
แต่อันนี้ก็คลีนนะ
อืมเอาอะไรไปคลีน เล
ก็อันนี้คือข้อยกเว้นไง
คือชอบอาหารที่แบบ มีสัดส่วนอาหารชัดอะเหมือนมีเนื้อมีผัก
เออใช่ผักต้มใช่
มีผลไม้เอออะไรเงี้ย
เคยกินร้านนั้นปะที่มัน
มี carb
พี่เจ
มีมันมี
ครับ
ชอบกินคลีนปะ
เห็ดหนึ่ง
ฮะ
ชอบกินคลีนปะ
ครีม
คลีนคลีน
คืน
ครีมเหรอ
อาหารอาหารคลีนอะ
ไม่ชอบ
ไม่ แค่หูได้ยินคำว่าครีมเมื่อกี้ก็ตอบ
ก็ก็ผิดแหละคือตอนกูลดน้ำหนักใช่ป่ะตอนกินไอเนี่ยไอข้าวไก่ย่างอะไรเงี้ยกินข้าวคำอ่ะน้ำคำนะเว้ย
โหทำมันทรมานกับมันมากเลย
ทรมานคือมัน ฝืนมันเหนียวมันแบบ
อ่า
อืมพอเหมือนกันเมื่อกี้กินไปละ
คืออะไร
กินไปเลยเละ
กิน
ไม่กินแล้ว
กินเลย
<laughs> มึงกินไปเลย
เสียดาย
กล้องก็ถ่ายอยู่
กินเลยนิด
ไม่ไปกินหลัง
เออ
เดียว
กล้อง
คำเดียวเดี๋ยวผมไปเท
นิดเดียวเมื่อกี้มึงกินข้าวไปนิดเดียวเองเล่
แต่จริงๆเมื่อก่อนผมไม่กินของหวานเลยนะเพิ่งมากินแบบไม่กี่ปี
มันชิ้นเดียวนะเว้ย
อ่าดูก่อนนะ
ดูก่อนดูก่อน
อ่ะดูก่อนดูก่อน
ใครไม่ล้างก็แฉเอางี้ดีกว่า
เล่ดูก่อนปะ
ลงทวิตจะลงเอ็กให้หมดเลย
อ่ะดูก่อนดูก่อนดูก่อนคน
อื
โอ้
โย้ยเก่งเลย
ม ชอบเปิด
ในบทไม่มีถอดเสื้อนะ
อ้าวคุณบอกคุณโนก็บอกอยากถอนไหมล่ะ
<laughs> แล้วตอบว่าอะไร
อ้าวปั้นมาขนาดนี้ต้องถอนสิ เอ้ยทำไมหน้าเป็นงั้นอะ
เซ็งไงเซ็ง
อ๋อเซ็ง
เตรียมตัวยังครับ
เต็มตัวแล้วครับเพราะว่าผมโดนช่ำ
โอ้โห
ใครทำลายให้เนี่ยจบ จบทุกคน
เดี๋ยวจะบอกให้นะพวกกูโดนเพราะมึงเล่นดีเว้ย
มึงภูมิใจป่ะที่พวกมึงรอดแล้วพวกกูโดนอ่ะมึงดีใจอ่ะ
นิดนึง
เออ โอ้โหเติมสิ่งนี้เข้าไปกูไม่รู้ด้วยมันมีอยู่ในเนี้ย โอ้ยตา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 ยเละเทะเละเทะ
ตาย
โหแล้วสายตาแม่ง เออ
ถ้าฉันนั้นบอกรักเธอไป แล้วเธอจะรักกันไหมถ้าฉันนั้นพูดไป จะต้องเสียเธอไปไหม
โหลดมาไลน์กู
ไม่เอาเล่น
คือเพื่อนกันต้อง support กันปะ
คือมึงต้องเข้าใจว่ามันไม่ feel
มึงโหลดมากดไลค์กูหน่อย
เกลียดวะ ไม่เล่น
อ้าว กูไม่รู้ว่ามันแคบ งง
โหสวยมันตะโกนแต่ไม่มีใครฟัง หน้าเปียดหน้าพุ่งถึงดาวอังคาร
มึงแยกออกใช่ป่ะระหว่างซัดกับฉีดอะ
มึงแต่มันดีนะมันอีกี้มากเลยอะ
กี้ไหน
เอส เค
เอส เค อะไรสนิเกอร์
สกอยค่ะ
สกอยกี้ มึงลองดูก่อน มึงได้ใส่ฟิลเตอร์ป่ะเนี่ย
เออตัวมึงเข้ากันกี่โมงอ่ะ
กูบอกให้
โอ้ดูรองเท้ากูด้วย
ดูก่อนแต่ว่ามันดีนะ
อีบัวเป็นเหี้ยอะไรถือกระเป๋าเองได้ไหม
ดีโด้
ตัวมัมไงตัวมัมไงบ้านตัวมัม
น่ารักป่ะอะไรเล็ก
เปเปอร์โอ้ย โคตรเลิศอะไอเปอร์
เปเปอร์สวยจริง
สวยมากไอเปอร์สวยมาก
สวยแบบสวยมาก
เวลาใกล้หมดแล้วว่า เรา
เคยเห็นเปอร์เมื่อกี้แล้วแบบ
ไม่รู้
เธออยู่นะคะ
แอนแดง
ทีนะแอนลันแดง
คนเป็นแฟนกันเขาทำอะไรกัน
ทำงี้มั้ง
โอ้ยค่ะ
อ๋อโอเค
อันนี้คือ feel ไหนวะ มันโพสไปทำไมอ่ะ
ลองดู
สวยแพงครบพรหมดชานะ เลย เลย
โหโคตรมึงเลยเลยเมื่อกี้ แน่ไอ้โนม
อยากหิวแนมแล้วครับ
นั่งดี
นี่โคตรเท่นั่งดี
ๆมึงอันนี้โซว่า ดีอะ ลายนี้มึงกับกูคู่กันแล้วน่ารักอะ กูอยู่ข้างบนสวยกว่า ไม่กูอยู่ข้างบนสวยกว่า
ไม่ชินหรอก
เข้าใจยัง
เข้าใจ เขิน Smooth bro ไม่เบา
เสียวปะ
พูดอะไรนะเสียวอ่ะ
เสียวปะ
เสียวปะ
เสียวยังจุก
อยากลองมานานแล้วมึง
อย่ารอมานานแล้ว ลินย่าง ลินย่าง
ไม่แย่นะ
เออมึงก็นั่งชมกัน
คิดอะไรกับกูปะเนี่ย ไม่มึง แค่อยากลองเฉย
ไม่โดนหรอก
ทำไมมันดูไม่ผิดวะ
เออกูดูไม่โดนอ่ะ
โดนปะ ทำไมวะ
พี่ตั้งพี่ตั้งถ่ายดีมากเลย
เออดู shadow ดิ
พี่ตั้งถ่ายดีนะ
shadow เหมือนเป็นปีกเลย คุณเข้าใจไหมเขาคิดกับคุณเนี่ย
ไม่รู้
เดี๋ยวก็มีเดี๋ยวก็มีเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็โดนเดี๋ยวมึงรอดูเลย
ไม่รู้ว่าแต่ว่า ตอนนี้ก็ยังไม่โดนแน่นอน
เดี๋ยวเราเชียร์เต้น TikTok มาเป็นปี มึงทำเล็บแบบมึงทำเล็บแบบ สี่สิบนาที
เนิน
กูรู้ว่ามึงแพ้กูไปแล้วอะ เห็นมึงไม่สนิทกับกูอะ มึงรู้ว่ากูน้อยใจด้วย
อันนี้ก็ปอบทุกคน
เฮียเพื่อนกันอะทิ้งกันลงไม่ได้ แต่บทโฟมมันทั้งส่งทั้งคนรักทั้งคนเกลียด
ใช่ มิติมันเยอะมากเลยว่ะ
สัปดาห์หลอกอีสัส เดี๋ยวไม่ทัน
เชื่อลืมความรู้สึกนี้ไปแล้วอะ
โควิด
การติดโควิดอะโคตรเซ็งอะเวลารู้อะ
โอ้ยตอนเป็นเกือบตาย
ครั้งแรกๆใช่ไหม
เออเกือบตายจริงๆต้องขับรถไปโรงพยาบาลเองอะ
เคยฉีดวัคซีนไหม
ไม่เคยติดเลย
ติดเลยนะ
ไม่เคยฉีด
วัคซีน
วัคซีนเหรอ
วัคซีนเหรอ
วัคซีน
ไม่เคยเลยเหรอ
ไม่ได้ฉีดวัคซีน
ชอบมาก
โอ้ยพี่เป็นเกือบตายอะผมสลบตอนขับไปโรงพยาบาลด้วยอะ
เหรอ
เออ
เป็นอาการหนัก
แสดงว่ามึงหนักมากนะ
หน้าเกือบตายอ่ะ
แล้วฉีดวัคซีนไหมเอ้ยไม่โทษฉีดวัคซีน
วัคซีนอะฉีดฉีดแต่ว่าติดก็หนักอยู่ดี
เออเหรอฉีดอะไรนะตอนนั้น
ฉีดสิวัคซีน
ไม่วัคซีนตัวไหน
วัคซีนอืมมันชื่ออะไรวะ
ไม่น่าเลย
โรนาปะ
ไฟเซอร์มั้ง
อ๋อฉีดไฟไฟเซอร์
ไฟ
ไฟเซอร์เออ
ไฟ ไม่ดูซีรีส์กันละบูลลี่กันเองละ
กูรู้ตัวนะเว้ยที่ผ่านมากูทำมึงเจ็บอะขอโทษที่กูไม่ชัดเจน
ดีนะกูมีเซรั่มบนให้มึง
โฟร์มดเนี่ยมึงตอบมึงฟังกูก่อน มึงรู้ไหมสำหรับกูมึงโคตรวุ่นวายแต่โคตรน่ารักอ่ะมึงคืออองลีมึงคืออองลีมากหน้ามึงคือดารามึงหล่อกว่าชายอูอีกมึงหล่อกว่าขุนพลมึงหล่อกว่าวงบัสอีก
บ้ามึงมึงเปิดไมค์ก่อน
กูจะบอกว่าถ้ามึงกลับไปอ่ะหัวใจมึงจะหดเหลือเท่านี้
เห็นไหมสุดท้ายมึงก็ไม่กล้า
พี่เขาจะกลับมาทำเหมือนเดิมก็ได้นะมึง
สุดท้ายมึงก็ไม่กล้า
มึงจำไม่ได้เหรอที่ผ่านมา
ลังเล
พี่เขาทำอะไรกับมึงบ้างอะ
รอแป๊บนึงนะ
อันนี้มันซีนแรกว่าที่เราอยู่ด้วยกันสี่คนในซีนครบอ่ะใช่ปะ
ใช่
จริงเหรอ
นี่เป็นสี่ครั้งแรกในการคุยสี่คนครบ
แบบร่วมซีนเดียวกัน ยืนพอดีเลย
ใช่ปะ
ใช่
อุ้ยขนลุกว่ะ
คนรู้
เลยว่าบินสร้างห้องใช่ปะ
คนรู้
รับเลยดิ
โอ้ย
ขนลุกเลยอ่ะ
คนลุกจริง
ทำไมอ่ะคุยสี่คนอ่ะ
ปวดขี้อ่ะ
โอ้
อ่ะมันก็ส่งมา
นี่ไม่เคยชอบพี่เชียนเลยแบบจริง
แล้วชอบใคร
เกลียดสูง
บวม
เออทำไมจมูกมันแดงบวม
มีมา
เฮ้ยทำไม
เหมือนเด็กน้อยอ่ะ
ๆจริงๆนี่ชอบบ้าบิ่นด้วยซ้ำ
ฮะ
เออ
ตอบว่าไปยังไง
จะเอายังไง
เอาละมันต้องหนึ่งทีละ
คุณจะเข้าคลับพวกเราไหม
ไม่รู้ตาผมว่าตาผมสั้นผมไม่โดนด่านะมั้ง
อะไรยังไง
แต่โทษโทษนะที่ผ่านมาตากูไม่เศร้าตรงเลย
กูไม่ได้ชอบนะบัวกูชอบโฟร์มด
สรุปมึงฉี่จริงปะ
นี่ไง
ไม่คือฉี่จริงๆปะ
ฉี่จริงดิ
ฉี่จริงเลยเหรอ
เออ
เวอร์
ก็เฮีย
ตกใจ
แล้วใช้อะไรวะ
น้ำอะ
ฉี่เป็นน้ำหวานอะ
กูจิมนะ
อืม ปฏิเสธดิ ไอ้เหี้ย
โอ้โห
ไอ จี ไลน์ TikTok ที่มึงบล็อกกูอะ อยากบล็อกก็บล็อกกูเลยเว้ย หายโควิดเมื่อไหร่ กูจะไปจีบมึงต่อหน้าเอง
มึงฮอตเนาะ
เฮ้ยทำไมกูฮอตขนาดเนี้ย
เลิศอ่ะ
สู้แล้วเว้ยมาดิ
อ้าวมาเว้ย บอส
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนแปลว่ากู
ถ้าได้สิ่ง secret เดี๋ยวมึงให้ร้านทำให้ได้ป่ะ กูทำให้มึงคนแรกได้ป่าวะ
กูขอแค่คุยไปก่อนนะ
เฮ้ย
ไม่แน่
มึงเลือกโฟร์โมดแล้วไม่ใช่เหรอ
กูถามจริงนะทำไมมึงไม่เลือกกูสักทีวะ
โอ้ดิแม่
ตอนนี้เราดูจบกันแล้วนะครับความรู้สึกของแต่ละคนเป็นยังไงบ้างครับ
เละ
ตุ่ม
เตะเซ็งตุ้มเล้งคือแต่ว่ามัน อี พี หกนี้มันส่งแบบกระโดดถีบเพื่อไป อี พี เจ็ดแบบจริงๆอ่ะ
ไม่
แต่มันเจ๋งมากที่เรารู้สึกว่ามันแป๊บเดียว
ใช่คือ อี พี นี้คือแบบ
มันมากอ่ะ
อี พี นี้คือแป๊บเดียวจริงๆอ่ะ
ผมไม่ทำอะไรผิดเลย อี พี เนี้ย ใช่ไหม
อ่ะคุณรอดคุณผมว่า อี พี นี้คุณ
ครั้งแรกในชีวิตเลยนะ
ใช่
คือ อี พี ที่มันผ่านมามันเป็นเรื่องของแต่ละคนหลักๆพอ
เออ
อี พี เนี้ยมันเป็นแบบเรื่องของทุกคน
แต่อันนี้แบบ
เฮ้ยแต่ผมชอบนะ อี พี เนี้ย
อ๋อแต่ดอกซัมเมอร์นี่เออว่ะเออมันก็มี
แต่ชอบนะ อี พี เนี้ย
แต่ชอบแต่ดูเสร็จแล้วลืมทุกอย่างเลย
เหมือนพอเราเข้าใจตัวละครทุกตัวในแต่ละ อี พี แล้วมาดูอันเนี้ยมันพอตัวละครนี้ทำอย่างนี้ทำอย่างนั้นเราเข้าใจทุกตัวพร้อมๆกัน
ใช่ คือตอนนี้ทุกคนทุกอย่างคลี่คลายแล้วมันเหลือแค่จุดสุดท้ายว่าจะเลือกใครเท่านั้นแหละ
ใช่
มันเหลือแค่นั้นเลย
อันนี้คือกลางไพ่กันแล้ว
ใช่มันคือกลาง
ว่าฉันชอบใครบ้าง
เออ
คืออื่นอ่ะกลาง
ไม่คือกลัว
ตอนนี้ไพ่มาเสิร์ฟ
กลัวกลางไปตั้งแต่ อี พี หนึ่ง อี พี สองแล้วไง
เราเก็บไพ่
ใช่ผมตอนนี้ผม
ให้กูกลางปุ๊บโดนตัดเลย กูไม่เกี่ยวละ
เออกลางปุ๊บเยี่ยวแตกเลย
มันดูแล้วมันรู้สึกอื่นๆตั้งแต่ดูตั้งแต่ตอนแรกจนถึงตอนนี้
มันตั้งแต่ต้น
เออมันอื่นๆ
จบแบบจบอ้าปากค้างทุกคนเลยมึง replay เมื่อกี้
เออจบแบบตะโกนเรียกชื่อพี่บอสอะเมื่อกี้ คือแบบพี่บอสทำอะไรวะ
มึงไม่ไม่ค้างมากเลยกูนอนไม่หลับแล้วคืนเนี่ยโอ้โหแต่กูจะต้องต้องรอเจ็ดวันเหรอ
ใช่
แปดด้วยซ้ำเก้า
ใช่เกินเก้าวัน
โอ้ โอ้ my god โอ้
เพราะเราจะไม่ดูก่อนแล้วต้องดูพร้อมกับทุกคน
โอ้ my god พี่เจเงียบมาก
เขารอดไง
ไม่มันรู้สึกอื่นๆนะแบบ
ไม่มึงอิ่มมึงก็ง่วง
แต่ว่า อี พี เจ็ดนี่คือเราจะไม่ได้ดูก่อนเลยเนาะ
ใช่
ใช่ไหม
เออ
ดูพร้อมทุกคนไง
เราดูความทุกคนเนาะ
ถ้าไปดูสดที่ลิโดมันน่าจะมีคนทั้งสมหวังและก็ไม่สมหวังเลย
เออ
ในในแบบ
เกิดเกิดเกิดกันตีกันหรือเปล่า
เออ
เขาจะมีแบบว่ามีแบบว่าไม่เอาตะโกนมาไหมมีไหม
เออ
ไม่มี
อ๋อมีหรอเขาไม่
ไม่แน่
เออ
ไม่แน่หรอก
จะมีคนที่ไม่สมหวัง
มันจะมีคนลุกออก
หรือจะมีคนที่วิ่งไปหาพี่บอสไหมมีไหม
เออต้องเอาเฮ้ยไม่ต้องเอาโอกาสให้พวกผมดีกว่าเอาโอกาสให้พี่บอส
พี่บอสจริงผมว่าคนดูน่า happy นะในโรงแล้วก็กูว่าเหมือนอยู่กับพวกเรานะตอนนั้นด้วย
อืม
น่าจะ happy
ก็
น่าจะ happy
ก็ตามนั้นเลย
คืออะไร
ก็ตามนั้นเลยก็ชื่อเรื่องว่าอะไร
เจลบอย
สถานะกัก
ใจ
ก็เราก็ต้องกักกันให้สุดเนี่ยเออแค่นั้นแหละเอา
มันแบบ
แต่คือ อี พี เนี้ยคือกระโดดถีบส่งไป อี พี เจ็ดแบบ
อืม
สุดแรงอะแบบ
อืมคือแบบต้องไปรอดูอ่ะ
อี พี เจ็ดใส่ชุดหนาๆนะ
ทำไม
เมื่อกี้คุยกับอะไรพี่บอสว่า
เออ
กาดไม่ต้องมาดูแลพวกผมดูแลพี่ ลุม
เพราะว่าตอนจบเจ็ดมันจะ
อุ๊ยไม่บอก
แต่มึงยังจำได้ป่าวว่าเจ็ดยังเหลือซีนอะไรที่ยังไม่ออก
จำไม่ได้ รู้แค่
อ๋ออ่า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 
รู้แค่นั้นอ๋อ
เยอะ
อ๋อ
ฮะอ๋อเออใช่ใช่เออเออใช่
แล้วก็สิบกันไปหมดเลยพูดอะไรก็ได้มั้งโอ้โห
อ๋อ
เฮ้ยนี่มีอีกเหรอ
นี่คือกักคนดูสุด
โหโคตรกัก
เฮ้ยเจ็ดนะ
เยอะมี
มี
มึงรอดูเลย
ไม่มีอีกเยอะเลย
โหเต็มตาเลยอ่ะ
รอดู
เหรอ
ไม่
อ๋อโอเค
ไม่แล้วก็แล้วก็ไองานนั้นน่ะ แล้วหลังจากงานมันก็ อย่างเงี้ย
ฮันเซต่อสิ
อ๋อที่มันที่มัน คนดูดิ้นตายอ่ะ ดูคลิปเนี้ย
โอ้ยอีชีโก
เฮ้ย ปิดเถอะ
จบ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 แบบนี้เลยครับ
คุยจบละบาย